ทุกคนมาริจะให้ดูบรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ในช่วง Fall นะคะ ในช่วงต้นไม้เปลี่ยนสีแบบนี้นะคะ I will show you around my house about fall season. I love the color of tree. See? So beautiful. สวยมากๆนะทุกคน คือเดี๋ยวมาริจะพาดูรอบๆนะคะ นี่คือส่วนที่เป็นส่วนหน้าบ้านนะคะ เห็นไหม จริงๆเอาตรงปีนี้นะคะ ต้นไม้ค่อนข้างที่จะ เอ่อช้านะคะ โดยปกติแล้วปีที่แล้วนะคะ ถ้าเป็นช่วงนี้นะคะ ใบไม้ร่วงหมดแล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญปีนี้นะคะ ฝนตกเยอะมาก ฝนเพิ่งตกหยุดไปเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นี่คือต้นชบานะคะ ชบาก็ปลูกที่นี่ได้นะทุกคน เห็นไหมชบาเขาจะไม่ได้เปลี่ยนสีนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหน้า ถ้าเป็นต้นชบาค่ะเขาจะร่วงเลยนะคะ ดอกหญ้า This is so beautiful. I love the fall. สวยนะคะทุกคน So beautiful, doesn't it? สวยไหมคะทุกคน แต่ก็จะมากับ งานหนักนะคะ ก็คือ เห็นไหมคะ เห็นตรงเทนนิสคอร์ตไหม มันก็จะมีแบบใบไม้ร่วงเต็มเลยนะคะ เราก็ต้องมาทำความสะอาดนะคะ เป่านะคะ แต่ว่าโชคดีมาริมีเครื่องเป่านะคะ ก็จะเป่า กิ่ง เอ่อ ใบไม้ กิ่งไม้อะนะคะ ใบไม้ กิ่ง กิ่งไม้ก็ร่วงนะคะ ทุกคนดู นี่คือ รอบๆบ้านมารีนะคะ I like the color fall. Look at that. สวยไหมคะทุกคน จริงๆปีนี้ ต้นไม้เหลืองช้าแบบเปลี่ยนสีช้านะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนเยอะมากนะคะ ฝนเยอะมากนะคะ เพิ่งเพิ่งหยุดไป สังเกตไหมคะน้ำ ปกติปีที่แล้วน้ำไม่ได้ขึ้นมาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาริจะปรับปรุงนะคะ ให้กะว่าตรงนี้จะทำให้เป็นบึงไปเลยนะคะนี่ทุกคนเห็นพื้นไหมคะ พื้นที่เต็มไปด้วยใบไม้นะคะ นี่คือยัง นี่ที่ร่วงนี่คือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะ ถึงหรือเปล่า This is about ten percent to the leaf on the ground. It's beautiful. I like it. I love my house. นี่ค่ะเห็นไหมยังเหลืองไม่หมดเลยต้นเนี้ยโอ้น้องกวาง <laughs> น้องกวางงงเห็นไหมคะพื้นไหมนั่นคือฟืนนะคะ ฟืนเอาไว้ทำจุดเตาผิง เวลาหน้าหนาวนะคะ มารีต้องเตรียมฟืนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เตรียมเลยชอบแถวนี้มากเลยแถวนี้ Oak tree.
See, this is the hard work we have to do. If I win the lottery, <laughs> if I win the lottery, my dream is I want to make indoor tennis court, right? I will make a roof over here, and then we can no need to clean like this, right? Because now it's outdoor, it's a lot of leaf fall in there, see? That's it. It's really hard work to do. ก็คือความฝันของมารีนะคะ ถ้าเกิดว่ามารีถูกลอตเตอรี่นะคะ มารีจะทำสนามเทนนิสของมารีเนี่ยนะคะ ให้เป็นหลังคามุงไปเลยนะคะ เป็น indoor นะคะ จะได้ไม่ต้องทำความสะอาดใบไม้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพื้นผิวจะได้ไม่เสียด้วยนะคะ เห็นไหมว่าพื้นผิวเนาะเวลาที่ฝนตกหรือว่าเวลาที่ใบไม้ตกอยู่เยอะๆอย่างนี้นะคะ แล้วนี่ทับถมอะไรเงี้ย เราต้องทำความสะอาด แล้วความฝันของมารีคือถ้ามารีถูกลอตเตอรี่นะคะ มารีจะทำหลังคาครอบเลยให้เป็น indoor เลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาทำความสะอาดเก็บกวาดใบไม้เนาะ I hope I will win lottery someday because now is uh, when have the leaf a lot like this, it damage surface a lot. You have to clean. I hope I pay for. นี่เห็นไหมคะ จะอย่างนี้เราต้องทำความสะอาดนะคะแบบนี้ แต่ว่านี่คือที่ร่วงนี้คือแค่ อย่างที่บอกนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ถึงเปล่า ห้าเปอร์เซ็นต์มั้ยคะเนี่ย ที่ร่วงลงพื้นเนี่ยนะคะ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ใช่เยอะนะคะ เพราะว่าดูนะคะ สังเกตสิ ยังใบยังเต็มเลย This is just five percent or ten percent for the leaf on the ground. สำคัญจังเลยค่ะวันนี้นะคะมารีก็มีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆก็คือจะแค่อัปเดตให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่บริเวณรอบๆบ้านมารีเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะที่ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้มารีได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้มารีไปแล้วค่ะ Thank you for watching my video. Please click like, share, subscribe, and don't forget to click the button bell to get notification of my new videos. Bye for today. Bye bye. ไปแล้วค่ะทุกคน bye bye ค่ะ bye bye ค่ะทุกคนสวยไหมคะ?